เรื่องปลาเรื่องปลาสวาย
หน้าผากมันบ่
มาพี่น้อง
ว่ามองวงแก้มมันนะครับ
อืม
กินต้มในกันครับ
มันบ่
หนังมันหลายมันมัน
แซ่บๆนะ
ครับ
มันมันหลาย
ต้มยำ
บอกอีไปแต่บอส
ลาบ ไข่แซ่บๆนะพี่น้องมันเท่า
ที่กินหอยเลย
อืม แซ่บๆ
ใครติ่มเลยวะ
แซ่บมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวมาตัดกินข้าวก่อน
เสียพี่
สดหายบ้างไหม สดจังๆเลย
นะครับ ใครติ่มเลย
ไม่ตะไคร้เลยพี่น้องเลย
อืม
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 สุดยอดดีเลย นะมาให้เห็นดอกพี่น้องให้เห็นบรรยากาศการกินนี่ก็ เอาตัว
ช่วงนี้ยังปลาแซลมอนนะครับ
เจอ
คือ
คือคือกันนะ
คืออยู่แต่ว่ามันมัน มันก็มาคนละสายพันธุ์นะคือ
ปลาทะเลปลาทะเลกับปลาน้ำจืดเนาะหมอนี่
มัน นี่นี่มาขัดเตา
แซ่บๆครับ
ครับ
แซ่บครับพี่น้องมันเฮา อืม มาแซ่บแต่คนโซ่นอนอยู่โรงพยาบาลนี่ละอืม
อืม ใครติ่มท้อง
แซ่บ
นี่พี่ อืม
ๆเอา โอ้ยแซ่บ
อืม
พอละ